เซาแข่งว่าหั่นมา มอเตอร์ครอ์ด ฝนตกนี่เขาเจ้าบ่มาแล้วสงสัย ข้าม มอเตอร์ครอ์ดนะอยู่ข้างเรือน อยู่ข้างศูนย์ฮอนด้า ซ้ำข้างเรือนเลย วันนี้เขาเจ้าแข่งเบิดมื้อวัน แน่นๆเบิดมื้อเลย มอเตอร์ครอ์ด มื้อนี้ฝนตก สงสัยบ่พากันมาแล้ว สงสัยบ่มาแล้วมื้อนี้ คันคันบ่ข้ามเลี่ยนมื้ออื่น มื้อใดฝนบ่ตกพู้นแหล้วเขาเจ้ามา แตกอีหลีโลด ข้าม ฝนตกแรงเดะ มันมัน รถมันแล่นบ่ได้แม่นบ่บัดนี้ดินมั่วไป มันแล่นตั่วมันบิดจั่งใด มีแต่ตกตม ล้อมันฟรี ล้อมันฟรีแล้วมันตกตม มันตกตม มื้ออื่นพู้นแหล้วคันแม่น มันบ่มาดอก ฝนตกริน เปียกมันญ้อนโลด เขาเจ้าเต้นมีเต้น เต้นเขาเจ้ากางอั่นแม่นเบิดเลย อ้อมเลยนะ อ้อมสนามเลย สนามน้อยน้อยหนึ่งดอกบ่บ่หลาย ประมาณอั่นสูงสุดประมาณห้าร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรนะ สามร้อยสี่ร้อยเมตร แล่นไปแป๊บเดียวก็เซา บึ้มบึ้มบึ้ม คันขนาดนั้นก็มาแล้ว คือคือยังบ่สองโมงเลย มันจะโมงโมงกว่า ยังบ่สองโมง แต่ก็บ่แน่คือกันว่า มื้อวานนี้เขาเจ้ามาได้ยินแต่เสียงเปิดเพลงแต่หกโมงเช้า เปิดเพลงแต่ตีห้าพู้น มื้อวานนี้เขาเจ้าเตรียมตัวมาแต่มื้อวาน ได้ยินแต่เสียงเปิดเพลง ฮัลโหลฮัลโหล แต่ตีห้าพู้น แฮ่งแฮ่งแฮ่งใกล้ใกล้ซะแล้ว บ่รู้ว่ามันอยู่ส่ำนี้ส่ำนี้เว้ย เสียงดังบักแรง สนามแข่งรถ มอเตอร์ครอสไทยแลนด์ มอเตอร์ครอสสว่างแดนดิน รถวิบาก ได้เบิดคู่รุ่น รถเวียบจั่งซี้เขาเจ้าเอาไปแต่งใส่ล้อวิบากนะ รุ่นห้าสิบห้าซีซีรุ่นหกสิบซีซีไปจั่งซี้ รุ่นเช้ารุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีเบิด ไปชนะได้เงินรางวัล แข่งที่แค่ประมาณห้าหกลูกแหละ ประมาณห้าคัน บ่เกินห้าคัน ห้าหกคันสี่ห้าคันนี่แหละ บ่หลาย ผู้ใดฉลาดแหน่ผู้ใดเก่งแหน่ ได้แชมป์ ผู้ใดบ่ฉลาดก็ที่โหล่เด้อล่ะ บ่ได้แชมป์บ่ได้รางวัลเด้อล่ะ มาเสียเที่ยวซื่อ บ่ได้หยัง กลับบ้าน พอแล้ววะคร้าน หนาวเว้ยฝนตกรินแฮ่งหนาวหนาวซะ <laughs> จักหน่อยสิไปหานอน